You, my friend. My friend, welcome to my channel. Eating with me, my friend. Eating with me ค่ะข้าวเสี่ยงค่ะพี่น้อง จักเทียงจักเสาจักยังผสมกัน น้ำมูกไหลแล้วค่ะพี่น้อง <laughs> ยายเล็กใส่พริก 20 เม็ดค่ะ ว่าจะตำไม่แหลก แต่เผลอไง ลืมตัวไง เต้นไปด้วยโขกไปด้วยหมุนอุ่ยปุยก็เลยออกมาเป็นแบบนี้แหละค่ะพี่น้อง แดงจึงคืงพี่น้องจ๋า ต้องรับผิดชอบการนำของตัวเอง <laughs> ยายเล็กต้องรับผิดชอบการกระทำของตัวเอง ใครบอกเธอจำผิด <laughs> ใครบอกเธอตำเผ็ดยายเล็ก กินไป กินเข้าไป นี่ก็เป็นของหวานได้ค่ะพี่น้อง อร่อย เพิ่นว่าบอก ดีหน่อยเนาะที่ได้ข้าวถ้วยนี้รองท้องเนาะไม่งั้นโอ้โหเผ็ดแย่เลย น้ำมูกน้ำหูน้ำตาเล็ดเลยค่ะ ขออนุญาตนะคะ <laughs> ยายเล็กขออนุญาตร้องไห้แป๊บค่ะ ขออนุญาตร้องไห้แป๊บนะคะ สั่งน้ำมูกได้ไหมเนี่ย <laughs> เผ็ดมาก แต่ก็อร่อย ใครบอกตำเผ็ดล่ะยายเล็กกินเข้าไป กินให้หมดนะคนเราบอก ทำไมมาบังคับยายเล็กด้วยล่ะ โอ้โห อร่อย กรอบค่ะสายบัว สายบัวกรอบๆค่ะพี่น้อง อร่อย อร่อยมาก เพื่อนดู ดูคำนี้นะคะ ยายเล็กจะกินคำบิ๊กๆเลยค่ะ คือว่าคืนละ คือว่าคืนละยายเล็ก big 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 ที่สุด biggest biggest eat biggest <laughs> มันบ่ขึ้นกับพี่น้อง <laughs> ว่าสิโชว์จังหน่อย นุ้ย ตามด้วย เม็ดกระถินแก้เผ็ดค่ะพี่น้อง อร่อยมาก เต้นเลยนะ คุณกระโดดขี่เป็ด เต้นเลยนะเนี่ย <laughs> เผ็ดค่ะ อร่อย กินของหวานสลับกันเนาะพี่น้องเนาะ มันสิโพด มันสิโพดนะ พ่อบ่หมดกับบ่เป็นหยัง <laughs> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะที่เป็นห่วงดิฉันนะคะ มันอร่อยนะคะ ดิฉันกินจนหยุดไม่ได้อ่ะ สักคำนาพี่น้อง อร่อย กินมะระแก้เผ็ดก่อนค่ะ ความขมแก้เผ็ดได้ค่ะ หายเผ็ดเหมือนดูเหมือนปิดทิ้งไปเลยค่ะ ยังกินต่ออีกยายเล็ก อุ๊ยพริกยายเล็ก <laughs> เป็นเม็ดเลย เป็นลูกเลยยายเล็กเธอ carefully carefully <laughs> อร่อยค่ะพี่น้อง อร่อยมาก